สวัสดีครับ เมนูเช้าวันนี้ครับกับเชฟกระทะไหม้ของเราครับ สวัสดีครับผม ได้เมนูอะไรครับวันนี้
ไก่ไก่
ไก่อะไรครับนี่
ไก่ไก่ตายแล้วเอามาเฮ็ด
ไก่ตายแล้ว
ไก่ตายแล้ว
ไก่ตายแล้วไม่เฮ็ดโอ้นี่เมนูเช้าวันนี้ครับ กับเชฟกระทะไหม้ของเรานะครับนี่
ไก่ใต้น้ำครับ
หน้าตาเป็นตากินเท่นี่
ครับเอาปรุงเครื่องแล้วเทไปเลยปะนี่
ปรุงเครื่องเทไปเลย ไก่ใต้น้ำนะครับ มาดูเมนูไก่ใต้น้ำวันนี้นะครับโอ้ใส่พริกเท่าอายุคนนะครับนับอายุใส่นะครับนี่พริกนี่
ผงนัวครับผงนัว
ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนู่นครับ
ผงนัวครับ
ผงใจใจนะครับ ผงใจใจนะครับ ผมขาดไม่ได้
แล้วก็ใบกะเพรา
ใบกะเพราแล้วก็อะไรครับนะใส่อะไรด้วย ใส่ใจด้วย
ใส่ใจด้วยครับ
อย่าลืมใส่ใจนะครับ
หอมผักชีลงไป
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
บักสามแฉก
บักสามแฉกนะครับ
ใส่ไปนำ
เพิ่มรสชาติอาหารสีสันของอาหารนะครับ
สุดยอดครับกินข้าวได้หลาย
จะใส่พร้อมกันหรือเปล่านั่น
ใส่ได้แล้วอยู่อย่าง
ก็คือเห็ดคือมือนั่น
ไก่อ่อน
น้ำมันสิบริแห่งที่ขาดไม่ได้นะครับวุ้นเส้นนะครับนี่วุ้นเส้นต้องย้ำนะครับวุ้นเส้น <laughs> ตาต้นไผ่
เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับนู่นน่ะสีเด็กๆกันนะไหนมันอยู่ไหนสีเด็กกันของเทนะครับนี่ ซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ใส่ไปครึ่งซองนะครับ ผม
ของ
แป้งนัวนะครับผงนัวยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยใหญ่ใจก็ว่านะครับรสชาติอาหารก็ประมาณนี้นะครับโควิดไปไหนไม่ได้ก็เอาไก่อยู่ในเล้าที่เลี้ยงไว้เลยครับเกือบหมดเล้าแล้วครับ เกือบหมดเลยนะครับ วันละ2วันละ3มีนะครับ ผม เพราะว่าดีกว่าเราไปหาซื้อเขามาทานครับนอกจากช่วงนี้ก็โควิดด้วยออกไปไหนยากก็เลยจับเอาของเราพร้อมทุกอย่างนะครับ หน้าบ้านเราก็มีสระนะครับสระ16 ไร่นะครับ ขุดไว้นะครับสระว่ายน้ำหน้าบ้านนะครับ16 ไร่นะครับต้องการอยากกินปลาก็หน้าบ้านครับ ต้องการไก่ก็เลี้ยงไว้ก็มีครับ ต้องการเห็ดก็เข้าป่าครับนู่นนะครับ สมาชิกนั่งรอเชฟกระทะไม้ของเราเต็มเลยครับ นอนรอก็มีนะครับนุ่นนั่งรอนอนรอนะครับอันนั้นพรีเซนเตอร์อายิโนโมโตะนะครับ <laughs> พรีเซนเตอร์ผงนัวนะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บนะครับนี่ก็ทำอย่างนี้นะครับ มาดูเมนูไก่ใต้น้ำว่าเขาจะทำกันยังไงนะครับอันดับแรกก็ต้องเอาหม้อตั้งบนเตาแก๊สนะครับแต่อย่าลืมเปิดเตาแก๊สด้วยนะครับ ถ้าลืมเปิดเตาแก๊สไม่สุกนะครับผม
ครับเซาแน่นอน
พอดีไหมอ่ะ
พอดีเป๊ะครับ
มีหัวบ่
บอครับ
ก็จะมีจานสแตนเลสก็มีตัว
นี่พอดีเลย
นี่นะครับ เราทำอย่างนี้นะครับไก่ใต้น้ำห่อใต้น้ำของเขาจริงๆนะครับนี่
ครับ
น้ำอยู่บน ไก่อยู่ข้างล่างในหม้อนะครับโอ้ คนนี้เก่งตัวคนนี้เก่ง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  คนนี้เก่งเด้อ เชฟของเรานะครับปกติเขาก็เมื่อก่อนเขาก็เป็นเชฟอยู่โรงแรมนะครับเป็นผู้ช่วยเชฟครับ
ครับ
เป็นผู้ช่วยเชฟ ทีนี้ก็ไปอะไรเนาะ เอาเครื่องปรุงใส่ผิดโอ้
โดนไล่ออกเนาะ
โดนไล่ออกครับไปอยู่แผนกล้างจาน
โดนไล่ออกอีกเนาะ
ไปอยู่แผนกล้างจานก็โดนอีกครับไปทำจานเขาแตกเขาก็ไล่ให้ไปอยู่แผนกคนสวนครับไปกวาดสวนกวาดขยะกวาดหญ้ากวาดอะไรคืออยู่ที่นี่
ครับอยู่ได้ก็อย่างนั้นแหละครับ
เอาไปตัดต้นไม้ก็ทิ้งหมดอีกที่นี่ตัดดอกไม้เขาปลูกประดับสวนทิ้งหมดอีกโอ้เขาให้เป็นคนรถโบกรถครับ
ให้นายกันลงมาว่าเราบ่เลยอย่าเพิ่มบาใจร้อยป้า
คนโบกรถนะครับนี่นะครับหน้าตาอย่างนี้ตอนนี้ก็นั่งรอครับนั่งรอนะครับสักพักก็เดี๋ยวสุกนะครับเนาะ
ครับต้องคุมครับ
สุกแน่นอนตอนนี้สุกทั้งวัน
ครับสุกทั้งวันวันนี้ครับ ครับ
สุกทั้งวัน
ครับ
ถ้าไม่สุกก็เสาร์พรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้เช้าแน่นอน
ครับนู่นนะครับสมาชิกของเราเยอะแยะเลยครับนอนรอนะครับ หน้าตาก็ออกมาจะประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ก็ จะทำการ ทานข้าวเช้านะครับผม ก็บางท่านก็ยังมาไม่ครบนะครับตอนนี้ยังเหลือ อีกหลายท่านนะครับ คือทางทีมงานเนี่ยมีด้วยกันหลายท่านนะครับ มีเยอะนะครับมีเป็น10นะครับ ที่ต้องทานข้าวด้วยกันทุกวันนะครับ ที่บ้าน เลี้ยงคนไว้เยอะนะครับทีมงานเยอะนะครับ เยอะมาก
ครับใส่เสื้อเหมือนกันด้วยครับ
ทีมงาน
พี่น้องกันครับใส่เสื้อเหมือนกันด้วยครับ
ฝาแฝด อ๋อ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย ยังไม่ได้กินนะครับแค่ดมดูเฉยๆว่าอร่อยแล้วนะครับ
โดยแน่
โอ้บุตรจนเปื่อยว่ะ
ใส่ไว้
ไว้โพสบอกไปกินอะไรมันมี
จะไหวพูด
นี่นะครับกับข้าววันนี้ก็มี
จับแล้วจอย
พะโล้
มาแล้ว
แล้วก็ ไก่ใต้น้ำนะครับนี่
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำพะโล้แล้วก็
ไก่จ๋า
ผักสลิดผักขจรนะครับนั่น แค่นี้นะครับเมนูวันนี้แล้วก็ปลาแดกนะครับจิ้มผักสลิดนะครับ
โอ้ยข้าวเหนียว มาเลย
อร่อยอร่อยครับมานะครับมาเลยครับเด้อ
อย่าไปมา
บางท่านก็ยังมาไม่ครบนะครับยัง ไปตัดหญ้าอยู่นะครับก็ทำการแบ่งไว้ให้นะครับ
เอาเล ยเอากินเลย
แบ่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
คุณจานได้ละ
ขาดจากอันจาน
อร่อยหน้าตานะครับ หน้าตาน่าทานนะครับนี่ หน้าตาน่าทาน
แค่ดมดูก็อร่อยครับ
ครับ
เจ๊โคกยิง
ขาหมูนะครับขาหมู นู่นนะครับ ภาษาลาวเขาเอิญป้าน้อย
ป้าน้อย
ก็คือเบิร์นไปไง
นะครับ ผงนัวใส่ลายอยู่เป็นบ่คนนะ
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยว
เนาะใส่ลายเสพลายครับใส่เยอะเสพเยอะนะครับ
บ่มีไฟเบิ้งก็จะจัดเอาจัดเอาเลยแล้ว
เดี๋ยวนี่นะครับผมหนาๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ร่อนหมดนะครับไม่อยู่นะครับไม่ถึง2 เดือนนะครับ
ไม่ร้อน
สมาทีมงาน
ร้อน
สังเกตดู
นี้ครับ
เด้ถ้าอยู่นี่
นะครับ นี่ก็ จัดแป้งนัวมาเยอะจนข้างหน้าหายหมดเลยนะครับ
มาทีมงานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
ได้ล้นได้ล้นตั้งหัวแน่นอนครับไม่ต้องโกนด้วยครับ
สำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม เมนูข้าวเช้าวันนี้นะครับอาหารเช้าของเรานะครับ มาเลยครับเด้อ แซ่บๆด้วยกันนะครับอร่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มี1 2 3 4ปกติก็5 6ปกติ10ท่านนะครับยังมาไม่ครบนะครับ
ครับเต็มที่เลยครับ
ยังมาไม่ครบ ที่บ้าน เลี้ยงไว้เยอะนะครับเลี้ยงเยอะนะครับ แต่เวลาทำงานหายหมดนะครับ แต่เวลากินคนเยอะนะครับ
เยอะครับ
ทำนามีสองคน
เออกินแลนไซ
เวลาทำนามี2คนนะครับ
เออกินแลนไซเป็นไส้แลนนี้อยู่
เวลาทำนามี2คนเวลากินเนี่ยเยอะแยะเลยครับเข้ามานะครับ เชฟกระทะไม้ของเราก็ใส่อย่างเดียวนะครับไม่พูดไม่จาเลยครับกลัวไม่ทันเขานะครับ
ครับ ครับของแท้
ติดโคเด้อ
แซ่บบ่พนะ สุดยอด
คือ
แป้งนัวเยอะดิ
ครับของแท้เนาะ บ่มีไผเบิ่งข่อยก็เครื่องซอกเลยแล้ว
เนาะ ใส่เครื่องซองเลยผมเลี้ยวไปทันพอดีนะครับเมื่อกี้ หายไปครึ่งหนึ่งเลยครับคุณยายอร่อยไหมครับคุณยาย
อร่อยค่ะ
โอ้ยอร่อยเนาะคุณยายกินแต่ปลาร้านะครับกินไก่ไม่เป็นครับ กลัวเจ็บขา
ลูกเกา
โลกเก่า
นกเก้าลูกซิบถามหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวประทันเขานะครับเดี๋ยวหมดก่อนนะครับ
ว่าอยู่นั่นแหละ
เสื้อเขียวนี่ใส่หมดก่อนนะครับผม
บอกก่อนบอกก่อนจังเลย
สวัสดีครับ